เราไม่ใช่ไปอบรมวันสองวันแล้วจบนะคะเป็นการอบรมตั้งเรามี4ระยะด้วยกันระยะแรกเราก็คัดเลือกก่อน ว่าผู้ประกอบการรายนี้มีคุณสมบัติที่เข้าข่ายเป็นต้นกล้าอันที่สองก็คือ training และ workshop ก็คือเหมือนกับที่ท่านจะได้ปฏิบัติในวันนี้นะคะบางส่วนแต่ว่าเราจะลงลึกมากกว่านั้นคือจะทำทุกมิติไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์ตลาดวิเคราะห์สินค้าการ พิจารณาด้วยแพคเกจจิ้งคืออาจารย์ที่เรา ให้มาเป็นวิทยากรเนี่ยจะลงลึกแล้วก็ทำเวิร์กช็อปกับสินค้าของแต่ละท่านเลยนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างให้เห็นทีนี้โครงการถัดมา New Trading Smart Exporter หรืออบรมสัมมนาเฉพาะทางไม่ว่าจะเรื่องใดเนี่ยนั่นคือตัวอย่างในการพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการคืออยากให้ท่านเห็นภาพว่าตัวเนี้ยทำไมหน่วยงานของเราเนี่ยจะมีกิจกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นก็ขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าร่วมกิจกรรมได้นะคะ อันที่สองที่จะพูดถึงคือกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้ประกอบการเนี่ย ไปสู่ตลาดต่างประเทศก็เหมือนกันนำผู้ประกอบการเปิดตัวออกสู่ตลาดเราจะทำยังไงก็คือหนึ่งเนี่ย เราจะมี การจัดการแสดงสินค้าในต่างประเทศนะคะตัวอย่างเช่น ชื่องานที่เรียกว่า Thailand Week คือเมื่อก่อนเราใช้ว่า Thailand Trade Exhibition สิ่งที่เราทำเนี่ยในการที่เรานำคณะผู้ประกอบการไปแสดงสินค้าในต่างประเทศคือในแถบอาเซียนเรา จะยกขบวนนำคณะสร้างเป็นบูธ ไทยพาวิเลียนเลยเป็นคูหาของประเทศไทย ไปแสดงสินค้าที่นั่นโดยตลาดของประเทศนั้นอย่างเช่นในอาเซียนที่เราที่ไปมาล่าสุดนะคะก็มีทั้งลาวเวียดนามกัมพูชา ทีนี้ผู้ประกอบการเราก็จะเข้าร่วมกิจกรรม แล้วก็ไปแสดง ไป เปิดตัวแล้วก็แสดงสินค้าแล้วก็ขายสินค้าในงานโดยจะเน้นให้มีการสั่งซื้อสินค้าเราไม่ใช่เน้นในเรื่องการค้าปลีกนะคะอันนี้คือหนึ่งในกิจกรรมส่งเสริมการตลาดอันที่สองนอกเหนือจากที่เราเนี่ยจะนำไปมีพาวิเลียนของตัวเองที่นั่นแล้วเนี่ยเราก็จะยังมีการเข้าร่วมกิจกรรม trade fair ที่จัดอยู่แล้วในต่างประเทศอย่างเช่นในยุโรปหรืออเมริกาญี่ปุ่นหรือที่ทั่วโลกที่เขามีงานแสดงสินค้าทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าสินค้านั้นเป็น เราเนี่ยผู้ประกอบการอยากจะเข้าร่วมงานอะไรอย่างเช่นท่านผู้ประกอบการมาจากสินค้าอาหารเราก็จะมีงานแสดงสินค้าในต่างประเทศที่เขาจัดกันอยู่แล้วชื่องานเซียลที่ฝรั่งเศสแล้วก็อนุกาที่เยอรมันหรือว่างานแสดงสินค้าEquip Auto อันนี้คือยกตัวอย่างคือ ก็คือ เขาเรียกอะไร วัสดุ รถยนต์ทั้งหลายนะคะพวก สินค้าที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์ทั้งหลายท่านก็สามารถสมัครเข้าร่วมกิจกรรมแล้วก็ไปแสดงสินค้าที่นั่นทีนี้ในเงื่อนไขการสมัครอะไรก็ขึ้นอยู่กับแต่ละงานเพราะว่า ทางกรมก็มีหน้าที่ที่จะช่วยเหลือท่าน ในบางเรื่องแต่ว่าในการที่เข้าร่วมงานก็จะมีค่าใช้จ่ายก็แตกต่างกันออกไปในแต่ละกิจกรรม